สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับเซกาครับผมก็จะเป็นนักรีวิวที่จะ นอนสดนักแคร์นะครับรีวิวเราตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีคือดีแย่คือแย่นะครับวันนี้มากับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะบอกต่อนั่นเองครับผมก็เป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนั่นเองครับผมก็หายไปสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไปประมาณหลายสัปดาห์อยู่เพราะว่าติดค้างอินโปรเจกต์เดือนสามตอนแรกเป็นไงมาฮะที่เราจะพูดถึงอนิเมะในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนะครับก็เลยต้องลาจากการรีวิวสักพักหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วก็ได้พูดไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วทั้งหมดเรื่องหนึ่งนะวันนี้เราก็จะมารีวิวกันต่อเนื่องเลยนะครับโอเควันนี้กับการรีวิวอนิเมะในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบสองนะครับผมซีซั่น Fall สองพันยี่สิบสองต้องเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่ก็พูดกันง่ายๆนะผมว่าเป็นซีซั่นที่มันเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะสนุกนะแล้วก็มีอนิเมะที่แบบว่าระดับดีสองเรื่องสามเรื่องระดับที่แบบเป็นกระแสอะไรมากมายก็เรียกว่าเป็นซีซั่นที่ดูอนิเมะสนุกนะผมเอาตรงแต่ว่าไอคุณภาพของอนิเมะอะไรต่างๆบางเรื่องอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีหรือบางเรื่องจะโอเคป่ะแต่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะที่โอเคแล้วก็มีอนิเมะที่น่าสนใจดีนะครับผมโอเคก็เราพูดถึงอนิเมะในซีซั่นเอ่อ Fall สองพันยี่สิบสองนะครับผมกับการรีวิวอนิเมะทุกเรื่องที่มีเกณฑ์ให้ผมรีวิวนั่นเองครับผมโอเค เอาล่ะเราพูดถึงเรื่องที่สองนะครับผมเรื่องที่สองนี้เราจะพูดถึงกันนะครับผมในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบสองนะครับกับการรีวิวนี้ก็จะเป็นอนิเมะแนวต่างโลกครับเย่ ซีซั่นนี้นะครับผมผมจะได้พูดแนวต่างโลกสามเรื่องนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูว่าแนวต่างโลกทั้ง สามเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีแค่ไหนนะครับผมก็เรื่องนี้จะเป็นอนิเมะเกี่ยวกับแนวต่างโลก comedy แฟนตาซีโรแมนติกนะครับผมกับเรื่องราวของอ่าอะไรนะ เรื่องราวของอ่าคุณหนูเพิ่งถอดน้ำถอนมั่นนะครับทำให้แบบตนได้มาเกิดใหม่ในเกมจิกหนุ่มที่เคยชอบเล่นนะครับผมแล้วทราบว่าตนต้องจบชีวิตนะครับผมแล้วก็เลือกมัดใจราชาปีศาจนะเพื่อหาทางรอดต่อไปนั่นเองครับผมก็เรื่องราว ต่างโลกหลุดเข้ามาในเกมนะครับเกิดใหม่ในเกมจิกหนุ่มนะครับผมแล้วก็แล้วก็มาเจออยู่ในโลกของแบบไปใต้อ่างราชาปีศาจนะผมก็เรื่องราววันนี้ก็เรื่องราวของซีรีส์แนวต่างโลกใต้อ่างปีศาจแนวแบบ comedy แฟนตาซีมีเรื่องราวที่น่าสนใจแค่ไหนกับแนว comedy โรแมนติกเรื่องนี้นะครับกับแนวต่างโลกนี้ก็เราพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าก็จะชื่อยาวหน่อยนะ Akuyaku Reijou nano de Last Boss wo Katte Mishimashita ครับผมหรือชื่อไทยเป็นนางร้ายมันเสียงเลยขอเลี้ยง Last Boss ดูสักครั้งนั่นเองครับผมโอเคก็ ไม่เสียแล้วครับผมเรามาเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำนะครับผมอ้อลืมอย่างหนึ่งครับผมคลิปนี้การรีวิวของผมไม่สปอยเนื้อหาฉะนั้นคนที่เขายังไม่เคยดูเลยก็ตามคุณสามารถดูคลิปรีวิวผมได้สบายนะผมจะแค่พูดความรู้สึกเฉยๆว่าไอ้ในเรื่องตรงส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนั้นเป็นยังไงนะครับผมตามนั้นก็จะเอาง่ายคือพยายามพูดในเนื้อหาในส่วนการพูดแบบว่าเออโดยรวมทั้งหมดเป็นไงนะครับผมตามนั้นโอเคก็ กระนำนะครับในช่วงซีซั่น Fall สองพันยี่สิบสองครับต้องเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจมีอนิเมะแบบโอ้ดีๆหรือมีอนิเมะที่แบบว่าโอ้โหน่าสนใจคอนเซ็ปต์ดีๆเนี่ยอะไรก็ตามมากมายนะครับก็ต้องพูดว่าซีซั่น สี่เป็นซีซั่นที่น่าจะดูอนิเมะแบบสนุกนะครับผมเป็นซีซั่นที่ดูอนิเมะสนุกอีกอีกซีซั่นหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอาจจะเทียบกับซีซั่นสปริงไม่ได้เพราะซีซั่นสปริงมันมีเป็นเป็นอนิเมะที่บอกว่ามันมีซีซั่นที่มันมีอนิเมะดีๆนะครับแต่ซีซั่น สี่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มันดูอนิเมะสนุกดีนะครับผมก็นะหนึ่งในนั้นคืออนิเมะแนวต่างโลกที่ก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจอยู่กับแนวใต้อ่าง Last Boss นะครับผมแนวต่างโลกเรื่องนี้ก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นแนวต่างโลกที่นำเสนอดีแน่เลยเพราะว่าซีซั่นนั้นรู้สึกว่าแนวต่างโลกจะมีทั้งหมดสามเรื่องนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับผมก็รอดูว่าซีซั่นนั้นจะเป็นยังไงนะครับกับอนิเมะแนวต่างโลกเรื่องนี้นะครับ Last Boss นะครับใต้อ่าง Last Boss กันหรอนะครับโอเค เรื่องนี้นะครับผมก็สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมได้ที่ไหนบ้างอ่าเรื่องนี้นะครับผมจะสามารถดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมจะมีทั้งหมดสองที่ก็คือ Ani-One แล้วก็ตัวของ Bilibili นะครับผมก็ Ani-One ก็สามารถดูได้ที่ตัวของ YouTube นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือ Ani-One ตอนนี้มี Ani-One Thailand แล้วซึ่งก็แปลซับเป็น Thailand เลยก็ไปติดตาม Subscriber ช่อง Ani-One Thailand ด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ทราบว่าช่อง Ani-One Thailand เนี่ยเขาจะลงตัวของ Last Boss ได้ไหมแต่ดูทรงก็น่าจะลงนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีแบบซับไทยที่ตัว Ani-One คุณก็แนะนำว่าคุณลองไปดูซับไทยที่ตัวของ Ani-One ก่อนนะครับว่าเป็นคุณภาพขนาดแต่ตัวของอ่า Ani-One Thailand นี้ก็ต้องพิจารณากันอีกทีว่าซับจะดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้ Ani-One อยู่ใน YouTube แล้วนะครับส่วนอีกที่หนึ่งก็ Bilibili ครับผมโหลดแอปดูนะครับผมตามนั้นก็สะดวกแอปไหนสามารถดูได้ทั้งหมดสองที่นะครับผมก็ขอบคุณมากจริงสำหรับค่ายตัวสี่ทั้งสองค่ายนะครับที่ขอมาดูกันนะครับแล้วก็อย่าไปดูเถื่อนเลยนะขอร้องนะครับผมมีรู้สึกที่แบบโอ้เข้าถึงง่ายขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องดูเถื่อนเลยดูเองแบบไม่จำเป็นต้องดูเถื่อนเลยคือแบบดูแบบอะไรดีๆดูแบบของรู้สึกมาโหลดแอปไม่กี่บาทเองเออคุ้มนะครับผมก็อย่าไปดูเถื่อนกันเลยนะโอเคนะครับแล้วก็อย่าไปดูสิ่งอะไรที่มันแบบอย่างเช่นการ spoil หรือสิ่งอะไรที่มันไม่ดีกับวงการนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราดูเองเราจะได้ศิลปะของการเล่าเรื่องนั้นมากกว่าเรื่องไหนๆนะครับผมผมว่าอย่างนั้นจะดีกว่านะครับดูเองสนุกกว่าเยอะนะครับตามนั้นโอเคแล้วก็บอกเออดูเองสนุกกว่าเยอะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะแบบเฮ้ยพิจารณาว่าคุณอยากฟังคลิปรีวิวของผมว่าเป็นยังไงอะไรแล้วคุณอยากฟังว่าเรื่องนี้เป็นไงก็มาฟังคลิปรีวิวผมนะครับจะดีกว่านะโอเคเรื่องนี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็หรือกดไลค์ติดตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากรายการชมนะครับผมก็รายการผมจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมน่าเจียงสับคนที่ติดตามผมเสมอมาตอนนี้ก็ใกล้จะพันหนึ่งพันสองอะไรต่างๆแล้วใกล้จะ subscriber ตามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ผมมาเจียงสับคนติดตามเสมอมานะครับขอให้ติดตามกันตลอดไปนะครับสำหรับใครที่ติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับขอฝากช่องเล็กน้อยๆในสังคมของการ AniTuber กันได้นะครับตามนั้นโอเค มาพูดถึง ความคาดหวังอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมที่จริงเรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ผมนั้น ก็ไม่ค่อยคาดหวังขนาดนั้นในความคิดผมผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวต่างโลกที่คอนเซปต์มันอาจจะไม่น่าสนใจขนาดนั้นเพราะตรงแล้วซีซั่นสี่อะซีซั่นสี่เรื่องที่มีเป็นเรื่องที่มันมีความน่าสนใจจริงผมก็จะเป็นเรื่องเดียวที่เป็นเรื่องที่ดังที่สุดในซีซั่นสี่ใช่ไหมในไอแนวต่างโลกที่ดังที่สุดอะผมรู้สึกว่าจะโฟกัสกับเรื่องนั้นมากกว่าเพราะเรื่องนั้นคอนเซปต์เรื่องราวต่างๆมันมีความที่แบบว่าเออมันน่าสนใจยิ่งกว่านะครับผมแต่พออีกสองเรื่องที่เหลือผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นแนวเดิมๆอะไรมากกว่านะครับส่วนเรื่องนี้ ถามว่าเป็นแนวต่างโลกที่ มันก็คล้ายๆคอนเซ็ปต์มันคือคล้ายกันมันคือแนว rom-com ต่างโลกที่มีเรื่องราวของแบบว่าเป็นนางร้ายไปอยู่ในโลกเกมจิกหนุ่มอะไรแบบนี้คือแบบคอนเซ็ปต์มันคล้ายกันเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันมีความกังวลที่แบบว่าไอ้เรื่องราวของการนำเสนอเรื่องราวหรือความเป็น rom โรแมนติกเรื่องนี้อาจจะทำได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าเออซีรีส์นี้ในความคิดผมอาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าผมไม่ได้คาดหวังนะแต่อาจจะเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจในอนาคตได้อันนี้ผมก็ต้องรอดูกันนะครับสำหรับซีรีส์แนวต่างโลกเรื่องนี้แต่สำหรับผมผมไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่าก็ค่อนข้างเอียงแนวต่างโลกนิดนึงเพราะว่าในปีที่แล้วต้องพูดกันตรงนะปีที่แล้วแนวต่างโลกไม่ค่อยดีเลยนะอ่า คือต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีเรื่องที่มันดีเรื่องมันอะไรก็ตามแต่ว่าเรื่องที่มันแบบโอเคอ่ะมันมีแต่เรื่องที่มันแบบโอเคจริงๆอ่ะแต่นับตรงๆนะมีเรื่องที่ดีแค่เรื่องเดียวที่ผมดูในปีนั้นเลยนะแต่ก็ต้องรอดูว่าซีซั่นสี่แนวต่างโลกอ่ะอันนี้ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นรีวิวนะในซีซั่นสี่แทบทุกเรื่องอ่ะเราก็ต้องรอดูว่าในแนวต่างโลกเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนกันนะครับต้องรอดูกันจะเป็นเรื่องที่ผมนั้นดีหรือชื่นชอบหรือผิดคาดอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับตามนั้นแต่ว่าความคาดหวังของผมไว้ในขณะนั้นนะครับโอเคสตูดิโอที่ทำมาโฮฟิล์มนะครับผมมาโฮฟิล์ม มาโฮฟิล์มเป็นสตูดิโอที่ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าเพิ่งก่อตั้งมานะครับแต่ว่าผลงานของเขาก็จะเป็นผลงานที่ก็เป็นแนวต่างโลกแล้วก็เป็นแนวที่คนน่าจะสนใจบ้างเช่นคุณน่าจะเคยดูบ้างเช่นตัวของซีรีส์เพื่อรู้จักป๊าป๊าขอลุยเอยแล้วก็ร้อยแมนนะครับผมล้านชีวิตเพื่อพิชิตเกมแล้วนะแล้วก็เลี้ยงสลามนะครับเกิดใหม่มาเลี้ยงสลามนะแล้วก็มหาพิภพเนียเดลนะซึ่งเป็นแนวต่างโลกทั้งสองเรื่องทั้งคู่นะครับผม โอเคก็ ถามว่าเรื่องของมาโฮฟิล์มอะเรื่องของงานภาพอะศักยภาพของงานภาพของสตูดิโอมาโฮฟิล์มเนี่ยเป็นสตูดิโอที่แบบ มันมีคุณภาพมากแค่ไหนนะก็ต้องบอกกันนะครับว่าสตูดิโอมาโฮฟิล์มเนี่ยมันเป็นสตูดิโอที่งานภาพก็งั้นๆนะอันนี้ต้องพูดก่อนนะครับผมส่วนใหญ่แล้วส่วนงานของมาโฮฟิล์มอะมันจะเป็นเน้นเรื่องของการลงสีลงแสงจะมากกว่ามันงานมันเลยดูสวยแต่ที่จริงแล้วงานของเรื่องนี้มันงานที่บอกว่ามันธรรมดาเลยครับงานไม่ได้ดีเรื่องประเสริฐศรีการคัดเลือกไซน์ก็สร้างมาให้น่ารักมันเป็นซีรีส์ที่แบบมันเป็นโซโลที่แบบว่างานภาพมันจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจงานของโซโลเรื่องนี้ด้วยแต่ก็ก็ต้องยอมรับเขาผมงานเขาไม่ค่อยมีงานเผานะถ้าเราดูจากผลงานที่ผ่านมาของเขาเองนะครับผมว่าเราดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่งานภาพนั้นจะดีขนาดไหนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับพิจารณากับ การเรื่องดูงานภาพเรื่องนี้นะครับโอเค ส่วนส่วนตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมขออภัยนะผู้กำกับและคนบทนะครับผู้กำกับคือตัวของโคมิโกะฮาบาระนะครับจากซีรีส์ร้อยแมนนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานกำกับเรื่องที่สามนะครับเพราะว่ากำกับร้อยแมนสองภาคใช่ไหมแล้วก็เรื่องที่สามอันนี้จะเป็นเรื่องที่สามที่เขากำกับนะครับผม แล้วก็คนเขียนบทนะครับผมก็จะน่าคุ้นหูก็ตาดีว่าผมจะพูดถึงเขาบ่อยนะครับฮิราเคนตะครับผม ฮิราเคนตะนะครับก็มีผลงานล่าสุดนะครับไซโตซังนะครับไซโตไปต่างโลกนะครับเป็นแนวต่างโลกเหมือนกันแต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ผมก็ดูณตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับตามนั้นแล้วก็ผลงานที่ ต้องพูดว่าผลงานของผู้กำกับของฮิราเกตะต้องนับว่าเป็นผลงานที่เริ่มเริ่มดอนๆในความคิดผมเพราะว่าผลงานของเขาตั้งแต่ยุนยนสกิแล้วก็ผู้กล้าคีแวร์ไปก็จะมีเรื่องไอดันเจที่มีค่านั้นที่เข้าไปได้เออแล้วก็จะมีฟูชิต อาร์ พี จี มีจันทาที่ก็ธรรมดาอยู่นะครับมีเมโลโกจังที่ก็โอเคเออมีม็อบเซกากนะครับผมหนุ่มจริงหนุ่มตัวประกอบหาอะไรก็ไม่รู้นะมีโทโมจิเกมงันๆนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์อิสกายโอริซังอ่ะซึ่งเป็นซีรีส์ที่ แนวต่างโลกที่ดีจริงๆครับเรื่องนี้ก็ลองไปดูนะครับผมแต่อ่ะ ถามว่าเรื่องเนี้ยเราคาดหวังกับเรื่องของงานได้ไหมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้หวังขนาดนั้นกับคนเขียนบทเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนเขียนบทที่ร่วมๆดอนๆอ่ะบางเรื่องดีบางเรื่องแย่นะครับผมแต่ว่าเรื่องที่เขาทำได้ดีจริงอาจจะเป็นเรื่องแนวที่มันแบบเป็นแนวแบบไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเช่นตัวของอิสกายโอริซังหรือเรื่องที่มันแบบ มันมีเนื้อเรื่องที่มันดีจริงๆตั้งแต่แรกอะนั่นแหละครับประมาณนั้นเรื่องที่ของคนเขียนบทแต่ว่าก็เป็นคนเขียนบทที่ผมรู้สึกว่าบางบางเรื่องก็ชมได้บางเรื่องก็ด่าได้นะแต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่ก็จะมีทางด่าด่าทั้งนั้นเลยที่ผมนั่งพูดถึงที่ผ่านมานะครับผมตามนั้นโอเคก็ถามว่าผมคาดหวังกับตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทขนาดนั้นไหมก็ไม่ <laughs> เพราะคนเขียนบทมันฮิราเคนตะไงซึ่งผมก็ด่าไว้ประมาณ สองสาม เรื่องแล้วอะด่าไปสามเรื่องแล้วอะนะครับแล้วก็ตัวของผู้กำกับอะผู้กำกับร้อยแมนศักยภาพของร้อยแมนมันไม่ได้ขนาดนั้นนะมันมันมันไม่ดีเลยอะไอ้ร้อยแมนอะมันรู้สึกว่าผมอาจจะกังวลเรื่องการกำกับอะไรต่างแต่อาจจะดีได้เพราะว่าเขาทำแนวต่างโลกทั้งคู่มาแล้วไงเออเคยแบบทำเขียนบทกำกับแนวต่างโลกมาแล้วก็เลยแบบ ผมว่าน่าจะทำแนวต่างโลกเรื่องนี้ได้ดีอยู่มั้งถ้าเขาทำเรื่องได้น่าสนใจนะครับผมโอเคก็ตามนั้นสาความคาดหวังของผมนะครับโอเคก็ไม่เสียเวลาเราพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับผมย้ำนะครับผมไม่ได้สปอยเนื้อหานะครับย้ำไว้ก่อนนะเผื่อคนเข้าใจกันนะครับ โอเคเรื่องนี้ เราพูดถึงเรื่องย่อจริงๆกันก่อนนะครับเรื่องย่อนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวของไอรินนะครับคนหนูสายสตองนะครับผมถูกโอรสชายาถอดมั่นต่อหน้าประชาชีนะครับจนเราเริ่มต้นว่าตนกลับเมื่อตนเกิดใหม่โลกเกจิงนมที่ติดงอมแงมในชาติก่อนอันที่รู้แก่ใจว่าหาปล่อยไปตามเกมจนนั้นจบเหวังแน่นอนแต่นิจาความกระเด้ง <laughs> ความความจันดันกระทบกระแทกจนไม่รู้ไปทางไหนดียังก็ต้องหลบหนีจากเบนเอ็นให้ได้ในเมื่อแบบนั้นก็แตะอ่าง Last Boss มาเซอร์แล้วกันนะครับผมกันเรื่องราวประมาณนี้สับซีรีส์เกิดใหม่แล้วก็แตะอ่าง Last Boss นะครับเป็นก็เป็นเรื่องราวที่ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าเป็นเรื่องราวที่มันอาจจะน่าสนใจอยู่สำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับผม เรื่องนี้นะครับผมคะแนนใน เอ แอล ก็จะ เจ็ดจุดสองหก นะซึ่งเป็นคะแนนที่ผมพูดตรงๆนะครับว่าเป็นคะแนนที่ ตอนแรกก็คะแนนจะสูงกว่านี้นะแต่ว่าเรื่องนี้คะแนนมันลงมาก็ตามกาลเวลานะนะนะครับผมว่าเรื่องนี้สิบสองตอนนะครับเป็นยังไงนะ เอ่อต้องผมต้องพูดกันแบบตรงๆนะครับง่ายๆสำหรับตัวซีรีส์นี้นะ คือ ผมไม่ได้โดนใจซีรีส์นี้ขนาดนั้นคือเนื้อเรื่องของมันอะ ผมก็พูดกันง่ายๆนะครับว่าผมไม่ได้ชอบซีรีส์นี้ <laughs> ผมไม่ชอบซีรีส์นี้ขนาดนั้นฉันเรื่องนี้ก็ตัดปัดตกไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันก็เป็นแนวต่างโลกที่ผมก็มีความรู้สึกกับผมตรงนะครับว่าผมนั้นไม่ได้ชอบในเรื่องของมันคือมันมีคอนเซปต์เรื่องราวที่มันน่าสนใจคือแบบว่าเฮ้ยกูโดนทรยศกูโดนถอนหมั้นแล้วอยู่ดีทำไมแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องราวของมันมันแค่เรื่องราวของการที่แบบว่าเรามาดูความ rom-com ของตัวของไอไอไอตัวของนางร้ายกับตัวของ Last Boss แค่นั้นอะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบสร้างความโรแมนติกระหว่างสองตัวละครผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่มันแบบมันมีแค่นั้นจริงๆนะจากใจผมสำหรับตัวซีรีส์นี้เพราะว่าอย่างอื่นมันไม่ค่อยมีขนาดนั้นที่แบบว่าดึงดูดให้ผมรู้สึกอยากดูซีรีส์นี้มากขนาดนั้นนะครับนี่คือปัญหาซีรีส์แนว comedy โรแมนติกอันนี้แล้วก็ยอมรับตรงครับผมเรื่องราวของเนื้อเรื่องของมันอะผมรู้สึกว่าเขาทำได้ไม่ดีเพราะว่ามันพยายามที่จะเร่งเนื้อเรื่องเกินไปครับซีรีส์นี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเนื้อเรื่องของมันอะในตัวของเรื่องนี้แบ่งมาสามฝ่ายช่วงแรกคือช่วงเริ่มต้นคือช่วงที่ไปเจอ Last Boss ช่วงที่สองก็คือไปแก้ปริศนาช่วงที่สามคือไปช่วงจุดจบอะซึ่งผมรู้สึกว่าการสร้างเรื่องราวของมันอะมันทำสามช่วงได้ดีได้เว้ยแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องกระชั้นกระชั้นกระชิดขนาดขนาดนั้นคือแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบเร่งเนื้อเรื่องขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่อินกับความสัมพันธ์ของตัวของ Last Boss กับตัวของไอ้นางร้ายเลยหรือตัวของไอรินหรือตัวของไอไอ Last Boss เราเนี่ยแอนเมียเนี่ยหรือตัวของแอนเมียเลยผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหความสัมพันธ์ของพวกเขาผมยังไม่ได้อินกับเรื่องราวของมันขนาดนั้นอ่ะไอเช่นอย่างเช่นเรื่องราวของซีนที่แบบอยู่ดีก็ตัดมันเป็นความรักกันเฉยอยู่ดีก็แบบไปเจอเรื่องราวมาเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณการดำเนินเรื่องของคุณอ่ะมันมันจะทำดีกว่านี้มากถ้าคุณไม่เล็งเนื้อเรื่องของมันอ่ะเนื้อเรื่องต้องสามส่วนอ่ะผมรู้สึกว่าส่วนแรกเร็วมากส่วนที่สองผมยังไม่เข้าใจเลยคอนเซปต์ของมันคืออะไรกันแน่เว้ยมันพยายามเป็นคอนเซปต์แนวแก้ปัญหาพยายามหยุดยั้งอะไรต่างแต่พอตอนที่สองตอนที่สามบทที่สามไปไอตัวร้ายที่มันโผล่มามันกลายเป็นตัวร้ายที่มันไม่มีมิติอ่ะแล้วปัญหาของซีรีส์นี้คือแบบตัวร้ายที่มันเป็นตัวร้ายที่มันต้องมาเชิญหน้ากับตัวของนางร้ายหรือตัวของ Last Boss เนี่ยมันทำให้ไม่ดีมัน edgy มากมัน edgy เลยอะคือแบบโอ้โหกูแบบฉันฉันอยากจะฉันอยากจะเล่นเกมให้สนุกกว่านี้แล้วฉันอยากจะแบบฉันอยากเห็นแกร้องไห้น้ำตาไหลแบบว่า <laughs> ฉันจะสนุกกว่านี้ฉันจะแย่งเจ้าชายจากแกไปแกมันแค่แกมันแค่ไอ้นางร้ายแกก็เออคือตัวร้ายมัน <laughs> ตัวร้ายมัน edgy คือแบบกูเห็นเลยว่ากูกูรู้แล้วว่าไอ้ตัวร้ายคือตอนแรกเราก็เห็นใจอยู่ว่าโอ้มันเป็นแบบมันเป็นตัวละครที่มันแบบโอ้ยโลกสวยจังวะแต่พออยู่ดีเปิดเผยมันเป็นตัวร้ายแต่ตัวร้ายคือแบบไม่ได้เป็นตัวร้ายที่เรารู้สึกแบบเราติดตาติดใจขนาดนั้นเป็นตัวร้ายบอกว่ากูมาเพื่อร้ายอ่ะกูมาเพื่อแบบเพื่อ edgy แต่มิติการเล่าเรื่องเรารู้สึกเสน่ห์ของความเป็นตัวร้ายมันไม่ได้มีขนาดนั้นอ่ะนั่นแหละคือปัญหาของซีรีส์นี้ครับผมคือแบบไอ้ตัวละครที่มันชักจูงเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้ดีเว้ยโดยเฉพาะบทที่สามที่แบบว่าอู้อีหยังมากวะอีหยังมากคือแบบโอ้ยฉันฉันเกลียดฉันอย่าไปรักต่อถึงแม้เขาจะเป็นคนมีความผิดก็ตามคือแบบ อะไร <laughs> คืออะไรก่อนนะคือต้องพูดก่อนนะว่ามันไม่ถึงขั้นแย่เลวร้ายขนาดนั้นด้วยแต่มันแย่ในเชิงที่มันเกือบปานกลางอ่ะเกือบ mid อ่ะ มันแย่ในทางที่ว่ามันมันสามารถเป็นซีรีส์ที่มัน mid ได้แต่ปัญหาหนึ่งคือเนื้อเรื่องอ่ะคุณไม่ทำให้มันดี คุณไม่พยายามให้บิวความเป็น comedy กูมันบิวมันก็บิวอะไรแต่มันบิวว่าบิวแบบรูปรักอะไรอยู่ดีกูมาตอนรักกันอยู่ดีซีก็มาตอนรักกันอยู่ดีมึงมารักกันแล้ว มันเร็วไปครับเร็วไปในการที่จะตัดต่อประมาณในเรื่องแล้วคอนเซ็ปต์ของเรื่องเนี้ยมึงไปดูไอ้เรื่องนั้นดีกว่าไหมไอ้เรื่องแบบไอ้นางร้ายอ่ะ นางร้ายเรื่องนั้นอ่ะผมว่านางร้ายเรื่องนั้นดีกว่าเกิดไปมันนางร้ายอ่ะเนี่ยแล้วก็เป็นแนวโรแมนติกเรื่องนั้นอ่ะผมว่าเรื่องนั้นทำดีกว่าเยอะเลยแต่เรื่องนี้คือแบบมันเหมือนพยายามให้เป็นซีรีส์นางร้ายนั้นอ่ะ แต่มันทำไม่ได้ทั้งที่ว่าคอนเซ็ปต์มันคนละแนวกันเลย แล้วมันก็พยายามทำอย่างนั้นจนกลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นคอนเซ็ปต์ของตัวเองอ่ะ นี่แหละครับผมคือซีรีส์ปัญหาของซีรีส์ Last Boss ที่สุดท้ายแล้วอะซีรีส์ Last Boss มันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันตายหาเพราะว่าการพยายามที่จะเป็นเกิดใหม่เหมือนนางร้ายอะคือพยายามมีคอนเซ็ปต์คือพยายามมีสไตล์ให้มันเป็นแนวอย่างนั้นอะแต่ว่าทั้งที่จริงแล้วคุณคือแนว rom-com ที่เนื้อเรื่องคุณอะมันต้องนำเสนอตรงสิ่งนี้แต่เนื้อเรื่องของคุณอะในโลกของอิเซไกอะโลกของแนวต่างโลกของคุณอะมันทำได้ไม่ดีคือคุณมีเรื่องราวน่าสนใจมากเกี่ยวกับการไอไอการต่อสู้ระหว่างอะไรก็ตามอะคุณมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากแต่คุณเร่งเร่งและก็เร่ง เร่งไปจนสุดท้ายแม่งจบบริบูรณ์สิบสองตอนทั้งที่วันนึงคุณมีเนื้อเรื่องไหนสามส่วน เนื้อเรื่องช่วงแรกคุณก็เร่งกันจังเนื้อเรื่องช่วงสองคุณก็ยืดชิบหายเลยเนื้อเรื่องช่วงสามคุณก็เร่งแม่งชิบชิบหายเลยเร่งแบบโอ้โหไอ้เนื้อเรื่องคือแบบเฮ้ยยังไงต่อความรักสองคนนี้ปรากฏว่าเออ ฉันจำเธอได้คือแบบอะไรก่อน คือแบบ ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณพยายามอ่ะขายคุณจะพยายามจะโปรโมทนิยายคุณขนาดนั้นเลยเหรอถึงขั้นพยายามสร้างเมะที่มันเร่งเนื้อหามันมันแบบมันดูถูกสติปัญญาผมพวกนี้เลยมันดูถูกสติปัญญาขนาดนี้เหรอผมไม่เข้าใจนะไอการตลาดของพวกคุณคืออะไรครับ คุณพยายามโอ้เมะโปรโมทนิยายเหรอ ขอโทษครับเมะโปรโมทนิยายของคุณที่ดีคืออะไรกันครับผมถามคุณดูด้วย คือการต้องสร้างนี้เรื่องที่ดีเหรออนิเมะที่ดีคุณต้องสร้างงั้นเหรอคุณดูกรณีอย่างซีซั่นนี้ดิมีเรื่องอะไรที่มังงะหรือมังงะหรือนิยายอะไรต่างแต่พออนิเมะสร้างมามังงะอนิเมะเรื่องนั้นสร้างมาดีแล้วเป็นไงต่อมังงะนิยายขายดีมาก แต่พอเรื่องนี้ต้องการให้ขายนิยายในแบบการตลาดในนิยายแต่อนิเมะคุณไม่ดีอ่ะ มันคือการตลาดที่ห่วยแตกครับผมขายจะขายนิยายระยะสั้นอ่ะแต่คนไม่คิดถึงระยะยาวอ่ะ และระยะครับและระยะยาวยอดขายคุณก็เหมือนเดิมแต่ตอนแรกนิยายคุณก็ดีขึ้นจากการที่คุณสร้างอนิเมะมาแต่พอกลับมายอดนิยายยอดนิยายยอดขายนิยายเท่าเดิมแต่ตอนที่คุณขายยังไม่มีอนิเมะอ่ะ มันมันสมควรป่ะผมเกลียดการตลาดญี่ปุ่นหลายเรื่องมากที่พยายามแค่โปรโมทนิยายแต่มึงทำอนิเมะกากซีซั่นนี้ก็มีกรณีเหมือนกันแต่ผมไม่อยากพูดถึงเพราะว่ามันไม่ถึงเกณฑ์ผมเว้ยไอ้สปายอ่ะ นั่นแหละคือตัวอย่างเดียวกันเลยว่าคุณพยายามที่จะสร้างอนิเมะมาเพื่อโปรโมทนิยายแต่คุณไม่ได้ใส่ใจตัวของอนิเมะเรื่องนั้นอ่ะนี่แหละอนิเมะนี่คือสิ่งที่ผมจะด่านะครับจำไว้นะผมจะด่าอนิเมะที่ผมรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะดูถูกสิ่งแต่แบบคนนะผมถ้าผมคุณได้ยินคำพูดผมแสดงว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่คะแนนต่ำกว่าห้าแน่นอนซึ่งเรื่องนี้คือหนึ่งในนั้นผมพูดไปแล้วนะครับ เรื่องนี้คือหนึ่งในนั้นแน่นอนเพราะปัญหาจริงๆคือคุณพยายามสร้างเพื่อมาโปรโมทอนิเมะแต่คุณไม่ใส่ใจเนื้อเรื่องของคุณอะแล้วมันก็กลายเป็นสภาพอย่างนี้นะครับผมก็ ที่จริงแล้วซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันแย่อ่ะเอาจริงๆอ่ะมันแย่เลยแต่ว่ามันเกือบจะมีมันเกือบที่จะไปเรื่องที่มันกลางๆอ่ะแต่มันตกมาตามเพราะว่าเนื้อเรื่องคุณไม่ใส่ใจเลยครับผมตามนั้นแหละโอเค เดี๋ยวเราฟังคะแนนผมนะแต่ว่าเราพูดถึง sound ประกอบเรื่องของอ่าเพลงเรื่อง sound ประกอบเรื่องงานแอนิเมชั่นก่อน งานแอนิเมชั่นเรื่องนี้นะครับผมก็โซโล่ทำมาโฮฟิล์มถามว่างานแอนิเมชั่นเรื่องนี้ทำดีแค่ไหน โอเคนะเอองานแอนิเมชั่นเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของ character design เรื่องของการ เรื่องของการทำงานแอนิเมชั่นอะไรต่างค่อนข้างเจ๋งนะลงแสงสีอะไรต่างก็งานของตามมาตรฐานของมาโฮฟิล์มอ่ะงานมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับงานมันก็แบบมันก็พอถูถ่ายได้งานมันโอเคนะครับงานก็เหมาะสมกับคอมพิวเตอร์แต่ว่างานของมันงานไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่งานมันโอเคจริงเพราะงานมาโฮฟิล์มมันเป็นงานที่บอกว่ามันก็ตามมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะส่วนตัวของ character design นะครับเรื่องนี้ character design ห้าคนนะครับผมโอ้ห้าคนเลยนะก็ ห้าคนนี้นะครับผมจำเป็นอ่าไม่ใช่ห้าคนสามคนสามคนนี้จะเป็นฝ่ายออกแบบตัวละครหลักนะครับแล้วก็มีตัวละครเสริมอีกสองคนก็รวมกันห้าคนนะครับ การออกแบบตัวละครหลักครับจะมีทั้งหมดสามคนคือโคจิมะเอรินะครับก็ซีรีส์ร้อยแมนแล้วจะมี character design ลีนาเดลแล้วก็จะเป็นฝ่าย sub character design นะครับเพราะพระเจ้าเลือกเกิดใหม่แล้วเลสลามและผลงานอนาคตของมาโฮฟิล์มเหมือนกันก็คือถึงเลเวลหนึ่งนะครับแต่แข็งแกร่งที่สุดด้วย unique skill ครับผมก็ในต่างโลกกันแหละ <laughs> โอเคแล้วก็อีกคนเรื่องหนึ่งครับมากิอุจิมาโนกะครับก็เป็น character design การบันคาไลโตสโคปนะครับผมก็ซีรีส์เก่าหน่อยนะโอบายุโกะครับผมก็เป็น sub character design ร้อยแมนนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเลเวลหนึ่งนะครับ unique skill นะครับ ส่วนการออกแบบตัวละครรองก็สองคนนะครับผมเดกิอุจิโคฮะนะครับก็จะเป็นการออกแบบตัวละครหลักหมายไปพบเรนาเดลแล้วจะมีแข็งแกร่งด้วย unique skill นะครับผมแล้วก็จะเป็นฝ่าย character design หมายพบเรนาเดลแล้วก็มาเลี้ยงสลามต่างโลกนะครับส่วนอีกคนนึงครับผมคาตังเอ่อคันตามาฮิคารุนะจากซีรีส์เลี้ยงสลามภาคสองนะครับผมตามนั้นเอ่อเรื่องนี้สลามทั้งสองภาคนะขอไปนะ เรื่องนี้นะครับผม character design ผมพูดไปแล้วว่า character design เรื่องนี้ทำดีจริงนะครับผมมันก็ดั้งรักสร้างมาให้มันดูหล่อเท่แหละครับผมตามสไตล์เมต่างโลกแหละโอเค ส่วนเรื่องของ sound ประกอบตรงนี้นะครับผมเรื่องของนักพากย์ก่อนนะครับนักพากย์ก็จะมีตรงนี้นะครับผมไอรินทาไคชิริเอะนะครับผมไอเมียอุเมฮาระยูอิจิโร่นะครับผมอันมอนนะครับผมโซเนกิตะทงวาสึครับผมเบลเซวุฒนะครับผมโอโนยุกินะครับผมคายากินะครับผมโฟโยคามาจุนและจะมีเจ้าชายเจ้าหญิงนะครับเซนิจินเนียก็จะมีมาสุดะโทสกิครับผมแล้วก็ลิเลียซาวะคานานะครับคานาซาวะนี่ครับผมตามนั้น เรื่องนี้เหมือนเอาคานาคาซาวะมา <laughs> มาเสียชื่อเสียงอ่ะคือพูดตรงเลยคือแบบ คือก็รู้กันดีว่าคานาคาซาวะภาคตัวละครเป็นทรงยังไงนะแต่แบบ ก็ <laughs> ผมบ่นไปแล้วล่ะ นะครับผมก็นักพากย์พากย์ได้ดีทุกตัวละครแล้วผมอันนี้เอาเราจากว่ามันพากย์ได้ดีจริงนะครับผมน่ารักพากย์ได้น่ารักบางคนก็พากย์ได้ดีนะผมไม่มีนักพากย์คนไหนพากย์เตะขัดเลยนะตอนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับเพลงเปิดคือเคียวกันซึ่งเลยนะกุตะโมจิไนเนเอ่อโมอิจาไนครับผมโดยโตของทาไคชิริเอะครับผมก็ คนร้องคนนักพากย์ไฮรีนั่นแหละ เพลงโอเคอยู่นะแต่ก็รู้สึกว่าเพลงมันผมก็ไม่ได้ชอบเป็นเพลงที่ติดหัวขนาดนั้นนะครับส่วนเพลงปิดครับผมโนมิเลโตของไอไคมันเตอร์นะครับผมเพลงดีจริงนะเพลงปิดผมชอบเพลงปิดมากกว่าว่ะเพลงปิดมันดูแบบมันดูเพลงแล้วมันฟังเพลินมากกว่าว่ะแต่แต่เพลงเปิดมันก็โอเคดีอะแต่เพลงปิดรู้สึกว่าผมชอบเพลงปิดมากกว่าว่ะนะครับผมไอโตของนกร้องอะเออน่ารักดีตัวคนทำซาวประกอบเรื่องนี้ครับซาวประกอบซาวประกอบเรื่องนี้ทำห้าคนนะครับผมบ้าไอ้แค่ไซยากะไอโอกินะครับจะเป็นซีรีส์จากทำซาวประกอบจากคนไหนกับแฟนสาวแล้วก็นางร้ายนะครับผมเกิดใหม่เป็นนางร้ายนะอ่าฮานาเอะนากามุระนะครับเกซุโกะเจ้าสาวผมแฝดห้าเกิดใหม่นางร้ายแล้วก็อาราจิชิมาระนะครับ ซากุมะคานาดะครับผมเกิดใหม่เป็นนางร้ายครับผมซากุระอิมิกินะครับอาเกซุโกะเจ้าสาวแฝดห้านางร้ายมาจิคาโดมาสกุ อ่าโฮราเกะเทโบนิชินะครับผมอาราจิชิมาระแล้วก็จากคนไหนจะแฟนสาวนะครับ แล้วก็อีกคนนึงครับผมทาบุจินัตสึมิจากซีรีส์โจคาบุชิโนนิแล้วก็ฮาเกซุโกะนะครับผมเจ้าสาวหมอแฝดห้าเกิดใหม่เป็นนางร้ายแล้วก็อาราจิชิมามุระนั่นเองครับผมก็ ซาวประกอบเรื่องนี้ผมต้องบอกกันก่อนว่าเป็นซาวประกอบที่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่มันก็เป็นซาวประกอบที่มันแบบเข้ากับความเป็นอิเซไคแฟนตาซีเรื่องนี้แล้วก็เข้ากับความเป็นโรแมนติกเรื่องนี้ได้ดีแต่ว่าซาวประกอบผมไม่รู้สึกโดนใจกับซาวประกอบเรื่องนี้ขนาดนั้นนั่นในความคิดผมนะครับโอเคสุดท้ายนี้เรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ตาอ่าง Last Boss นะครับผม ไอ้นางร้ายเสี่ยงเลยมาแต่อ่าง Last Boss นะครับเป็นอนิเมะในอิเซไค comedy โรแมนติกที่เรื่องราวการเดินทางเรื่องราวของการถอนมาอะไรต่างผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันมีปัญหาด้านหนึ่งก็คือเรื่องราวของมันมันไม่ได้ทำดีขนาดนั้นเพราะว่าคุณเร่งเนื้อหาเกินไปจริงๆครับผมเนี่ยแหละคือปัญหาคือคุณพยายามที่จะเป็นสร้างเป็นเมียอนิเมะโปรโมทนิยายแต่กลายเป็นอนิเมะฆ่านิยายซะเองเพราะว่าเนื้อเรื่องของคุณอ่ะคุณไม่ได้ใส่ใจคุณพยายามเร่งให้มันจบเป็นบทสรุปที่มันสวยงาม happy ending แต่เนื้อเรื่องของคุณคุณไม่ได้สร้างให้รู้สึกอินขนาดนั้นไงเพราะอย่างนี้ไงเรื่องนี้มันเลยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมตามนั้นก็สุดท้ายซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่บอกว่า มันตกมาตายเพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ใจด้านของเนื้อหาขนาดนั้นครับผมตามนั้นโอเค Last Boss เรื่องนี้ผมให้ที่ สี่จุดห้า ครับผมเต็มสิบนะครับผม สี่จุดห้า แย่กลางๆนะครับแย่ไปเชิงกลางๆนะสาเหตุที่ผมให้ สี่จุดห้า เพราะว่าเรื่องนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดคือมันห่วยครับตามนั้นแล้วก็ปัญหาเรื่องของการที่พยายามคุณจะเร่งในเรื่องคุณมีเนื้อเรื่องที่เป็นสเกลที่มันค่อนข้างที่จะมีความสนใจกับเรื่องราวของ Last Boss เรื่องราวแต่แต่คุณไม่ได้ใส่ใจในเรื่องราวของตรงนั้นทำให้แบบ คุณแค่คิดว่าเป็นการเมขายนิยายคุณแค่อยากจะโปรโมทนิยายอยู่แต่สุดท้ายกลายเป็นเมที่ฆ่านิยายซะเองอ่ะมันเลยสุดท้ายกลายเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันผ่านมาก็ผ่านไปหนึ่งซีซั่นครับผมก็เป็นซีซั่นที่เสียดายจริงนะสำหรับเรื่องนี้ที่แบบว่าคอนเซปต์มันอาจจะน่าสนใจได้มันแนว rom-com ที่มันสามารถทำให้หวานได้แต่มันหวานแบบ มันหวานแบบมึงพยายามเล่นเกินไปอะนะครับผมตามนั้นแหละโอเค อา Akuyaku Reijou nano de Last Boss wo Kanita ไอคันตะมาชิมามิมาชิตะนะครับผมก็เรื่องนี้ สี่จุดห้า คะแนนเต็มสิบถามว่าเหมาะสมก็เหมาะสมกันทั้งปวงครับแต่ถามผมแนะนำไหม ไปดูแนว rom-com เรื่องอื่นที่ดีกว่านี้ครับแล้วก็ไปดูแนวต่อโลกที่อื่นที่ดีกว่านี้ดีกว่าเรื่องนี้ผมไม่แนะนำครับผมเพราะเรื่องนี้เนื้อเรื่องมันเร่งเกินไปครับผมแล้วมันทำให้ซีรีส์นี้มันห่วยแตกครับผมตามนั้นก็นั่นแหละมันเสียเลยต่อเลยขอละเลี้ยง Last Boss สักครั้งครับผมก็ผมให้ สี่จุดห้า คะแนนเต็มสิบครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวอนิเมะในตอนนี้นะครับผมกับรายการโดยแม่วอต่อนะครับถ้าชอบเลยติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการผมเชื่อหน้าช่องผมนะครับเรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอดูกันครับโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย